สวัสดีครับ เย่ตอนนี้นะครับเอ็มก็อยู่ในเมืองนะครับกำลังจะไปที่เอ่อ พอจะพูดแล้วลืมตลอดเลยไปที่ศาลหลักเมืองนะครับวันนี้เอ็มตั้งใจว่าจะมาตระเวนทำบุญนะครับเพื่อเอ่อขอพรเรื่องงานนะเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเอ็มจะทำงานของตัวเองวันแรกนะครับก็คือออกมาลุยงานตัวเองนะวันแรกนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอ๋อวันนี้เอ็มจะไปไหนบ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับเอ็มก็กำลังจะเดินไปที่ศาลหลักเมืองนะครับ เมื่อกี้ก็มาจอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็เขาเปลี่ยนที่จอดใหม่นะครับ เป็นแบบให้จอดแนว เขาเรียกว่าอะไรอะแนวนอนเนาะแนวทะแยง <laughs> คนเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าแบบฝนจะตกแล้ว เพราะว่าตอนขับมามีแบบฝนตกปล่อยๆนะ แต่ว่าพอมาถึงนี่คือแดดแบบจ้ามากนะครับ ก็ที่แรกนะครับที่มันจะมาก็คือศาลหลักเมือง เพราะว่า อ๋อเอ็มดูหมอลักษณ์มานะเขาบอกว่าเดือนนี้นะครับเอ็มจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงาน แล้วก็คือเอ็มได้เปลี่ยนงานจริง ๆด้วยนะครับ เพราะว่าอ๋อเอ็มตั้งใจว่าเอ็มจะออกมาขายของเองนะครับ ก็เลยอ๋อกะว่าวันนี้ต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองซะหน่อยนะครับ ต้องมาบอกท่านหน่อยว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนงานแล้วนะเรากำลังจะแบบอ๋อมาขายของเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะได้แบบปังๆเนาะ วันนี้คือคนเยอะมากนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่อย่างแรกก็คือ ต้องมาซื้อเครื่องสักการะตรงนี้ก่อน ได้แล้วมาหนึ่งชุดนะจ๊ะ นี่พอได้ของมาแล้วนะครับเอ็มก็ต้องมาไหว้พระพุทธก่อนนะครับ ด้านใน โดยนำดอกบัวนะครับ มาไหว้พระพุทธก่อน เอ็มก็ขออยู่ด้านหน้าเลยนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับก็เดินต่อมาด้านข้างนะครับ เพื่อนี่ นำ ธูปเทียนนะครับ มาไหว้ องค์ศาลหลักเมืองจำลองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าแพรไปผูกที่เสาหลักเมืองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคือคนมาขอพรแบบเยอะมากวันนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเอ็มก็นำผ้าสามสีนะครับ มาผูกที่เสาด้านบนนะครับ เคล็ดลับของเอ็มก็คือถ้าอยากให้การงานมั่นคงนะครับเอ็มจะผูกที่ฐานของเสานะครับ แต่ถ้าอยากให้แบบ การงานเจริญก้าวหน้านะครับเอ็มก็จะผูกด้านบนสุดของเสานะครับ วันนี้เอ็มก็อยากให้ การงานเจริญก้าวหน้านะครับ เพราะว่าเอ็มเพิ่งเริ่มงานใหม่นะครับพรุ่งนี้วันแรกขอให้แบบปังๆนะครับขอเอ็มก็จะผูกด้านบนสุดเลยนะครับ นี่แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ เพื่อมาขอพรนะครับ กับองค์พระเสาหลักเมืองใกล้ๆนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะมาขอพรด้านนี้กันนะครับ เพราะว่า อ๋ออยู่ใกล้องค์พระเสาหลักเมืองสุดนะครับ พอเสร็จแล้วก็เดินมาด้านข้างนะครับ จะมี เทพนะครับที่คุ้มครองแบบ ประเทศไทยอยู่นะครับ ก็จะมีแบบพระทรงเมืองพระเสื้อเมืองอะไรเงี้ยอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปขอพรกัน ให้แบบปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับ ตอนนี้แบบกำลังต่อแถวอยู่ นี่นะครับก็อยู่ด้านในนะครับ มีแบบ ทั้งห้าองค์นะครับ ก็สามารถขอพรได้เลยนะครับ สามารถแบบปกปักคุ้มครอง ตัวเราด้วยนะครับ แล้วก็คุ้มครองแบบให้เราอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยครับ ปิดท้ายด้วยการมา เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ที่วันเกิดนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ น้ำมันตะเกียงนะครับ เพื่อสะเดาะเคราะห์ ตอนนี้นะครับเอ็มก็เติมน้ำมันตะเกียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เคล็ดลับของเอ็มก็คือใครที่เกิดวันไหนนะครับ ก็เติมแค่วันนั้นเลยนะครับ อย่างเอ็มเกิดวันพฤหัสนะครับ เอ็มก็เติมน้ำมันตะเกียงแค่วันพฤหัสอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไปเติมน้ำมันสะเดาะเคราะห์นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นพิธีแล้ว ตอนนี้นะครับเอ็มก็กำลังจะเดินทางไปต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ็มจะเดินทางไปที่ไหนต่อนะครับ ตอนนี้เอ็มอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะครับ เอ็มตั้งใจจะมากราบหลวงพ่อโตซัมปอกงนะครับ แล้วก็จะมาลอดประตูนะครับ เขาเรียกว่าประตูหกหลกซิ่วนะ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ พอมาด้านหน้าเสร็จนะครับ นี่ก็เข้ามาตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบขายอ๋อธูปกับเทียนนะครับ แล้วก็มาบูชาธูปกับเทียนก่อน แล้วก็เข้าไปไหว้ด้านในนะครับ นี่นะครับก็สามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้อ๋อ <laughs> คุณมีบัตเจ็ตเท่าไหร่นะครับ คุณก็เลือกเลยว่าเอาแบบ ขนาดไหน นี่เอ็มได้ธูปกับเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอ็มก็ซื้อชุดเล็กมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาไหว้ ด้านนี้นะครับ ด้านในรู้สึกว่าเขาจะมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไหว้ด้านนอกเสร็จก็ค่อยไปไหว้หลวงพ่อโตนะครับ นี่จากนั้นนะครับเขาก็ให้เข้าประตูนี่นะครับหกหลกซิ่วนะครับ เป็นประตูแบบประตูเฮงนะครับ ตอนเข้าก็ให้ก้าวเท้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะเดินเข้าประตูเฮงนะครับ ด้วยเท้าซ้ายนะครับ เอ็มจะได้เฮงเฮง แล้วก็นึกในใจว่าต้องเฮงนะครับเฮงเฮงเฮง นี่เรียบร้อย ก็ด้านในนะครับจะมีองค์หลวงพ่อโตซัมปอกงนะครับประดิษฐานอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน แต่ทำไมหน้ามืดจังเลยอ่ะ <laughs> องค์หลวงพ่อโตคือสวยงามมากนะครับสีทองแบบอลามเลยนะครับ นี่นะครับเอ็มก็ขอพรองค์หลวงพ่อโต เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อ๋อใครที่มาวัดกัลยาณมิตรอ๋อใครที่มาวัดกัลยาณมิตรนะครับก็อย่าลืมนะต้องมาขอพรองค์หลวงพ่อโตด้วยนะครับก็ท่านจะให้พรเกี่ยวกับเรื่องอ๋องานเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถขอได้เลยใครอยากขอเรื่องอะไรก็ขอเลยครับ ตอนนี้เอ็มก็อ๋อขอพรที่วัดกัลยาณมิตรเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนเดินออกนะครับเขาบอกว่าให้ก้าวเท้าขวาออกนะครับนี่เอ็มก็ก้าวเท้าขวาออกเรียบร้อยนะครับก็ ตอนเดินเข้าเนี่ยให้ก้าวเท้าซ้ายนะครับส่วนเดินออกให้ก้าวเท้าขวานะครับเดี๋ยว mission ต่อไปเนี่ยเอ็มจะไปที่วัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับชื่อว่าเทียงเจ้าแม่กวนอิมเทียงกัน เทียงกันเถียงเหรอเทียงกันเถียงเอ็มก็ search มาเหมือนกันนะครับเอ็มก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะที่นี่นะครับนี่จดโพยมานะครับ ขอดูโพยก่อนใช่เทียงอันเกงเทียงอันเกงนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะครับเดี๋ยวขอ search หาก่อนว่าที่วัดเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆแค่เนี่ย อ่ะตอนนี้นะครับเอ็มก็เนี่ยได้แบบว่า
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนเทศบาลสาย
แผนที่ละเมื่อกี้พี่เขาบอกมานะครับว่าให้เดินแบบว่าเลาะแบบว่าริมแม่น้ำไปได้เลยนะครับชื่อวัดเทียงอันเก้งนะครับศาลเจ้าแม่กวนอิมเทียงอันเก้งก็จริงๆเนี่ยอ๋อเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ขวัญไปแบบฮ่องกง ไม่ได้ไปปีนี้ไม่ได้ไปฮ่องกงนะครับเพราะว่าต้องประหยัดตังค์ <laughs> ต้องประหยัดตังค์เพราะว่าเราออกมาทำงานเองใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าอืม มันจะมั่นคงหรือมันจะยังไงเราก็ต้องแบบว่า save เงินให้มากที่สุดก็เลยปีนี้ไม่ได้ไปฮ่องกงแต่ว่าอ๋อฝากเงินไปแบบว่าคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมฝากเงินพี่ขวัญไปคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาศาลเจ้าแม่กวนอิมที่อ๋อที่นี่นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่ามีศาลเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันที่อยู่ติดวัดกัลยาณมิตรนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องแบบเงินเหมือนกันก็จะมาบอกท่านนะครับว่าปีนี้เอ็มก็จะขอเงินเหมือนเดิมนะเจ้าแม่ ช่วยเอ็มด้วย <laughs> นี่เอ็มก็เดินเลาะริมแม่น้ำเจ้าพระยามานะครับเขาบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอนะครับศาลเจ้าแม่กวนอิม นี่ไงเจอแล้วใกล้นิดเดียว นี่อยู่ด้านนี้เลยนะครับ ใกล้นิดเดียวเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเอ็มก็ดูรีวิวมาเหมือนกันนะครับนี่อยู่ใกล้มาก
ก็คือสิ่งที่เราขอไว้สำเร็จ
นี่ชื่อว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เกียงอันเก้ง ทุกคนคือศาลคือแบบสวยมากนะครับ เหมือนแบบอยู่ที่ฮ่องกงเลยคือแบบ เป็นสถาปัตยกรรมที่แบบว่าโบราณมากนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่มายาวนานมาก เมื่อกี้ซื้อเอ่อธูปและก็เทียนละเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซื้อกระดาษเผา แต่ว่าเขาบอกว่าต้องเอ่อถวายผลไม้ด้วยมันก็เลยจะเดินมาดูผลไม้ด้านหน้านะครับ เพราะว่าเห็นมีส้มขายอยู่นะครับนี่อยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะซื้อส้มไปถวายเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ทุกคนก็คือนี่ได้มาละผลไม้นะครับ ก็คือเป็นส้มห้าลูกนะครับ แล้วก็อ๋อดอกบัวนะครับ เมื่อกี้พี่ที่ขายส้มนะครับเขาก็บอกว่าให้ถวายส้มใช่ไหมครับ เสร็จแล้วให้อ่อทานให้กินสองลูก แล้วก็อีกสามลูกนะครับ ให้ไปให้แบบว่าญาติพี่น้องหรือว่าใครก็ได้ที่นับถือนะครับ เพื่อเป็นการแบบเหมือนให้ทานนะครับนี่แล้วก็ที่นี่นะครับเขาดังมากเรื่องเซียมซีแต่ว่ามันถ่ายข้างในให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูป เดี๋ยวจะมาบอกนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าอ๋อเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเอ็มก็เอ่อไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอ็มก็ได้ส้มกลับมาด้วย แล้วก็เมื่อกี้เอ็มเสี่ยงเซียมซีนะครับได้เลขห้าสิบสามนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลยนะครับว่าอ๋อมันดีหรือไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะไปอ่านในรถนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวจะเดินกลับไปที่วัดกัลยาณมิตรอ๋อ วัดกัลยาณมิตรเออแล้วเดี๋ยวจะไปตีฆ้องนะครับสามทีให้ดังๆนะครับมันจะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ลืมเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ตอนที่ไปอ๋อวัด ไม่ใช่วัดสิศาลหลักเมืองนะครับ ตอนที่เดินไปศาลหลักเมืองใช่ไหมเอ็มขอให้น้องเขาช่วยถ่าย ถ่ายวิดีโอให้ตอนเอ็มแบบว่าผูกผูกผ้าสามสีอ่ะ <laughs> แล้วน้องบอกว่าถ่าย YouTube เหรอคะขอขอยูขอชื่อ YouTube หน่อยค่ะเดี๋ยวหนูจะติดตาม นี่ดีใจอ่ะ ยิ้มแก้มปริเลยอ่ะ ไม่เคยมีใครมาขอแบบว่าช่องเลยก็เลยบอกน้องว่าน้องพี่เพิ่งเริ่มทำ <laughs> เขินๆนิดนึงเพราะว่าคนตามประมาณหกร้อยกว่าคน ทำมาสองปีแล้วแต่มีคนตามอยู่หกร้อย แต่ดีใจนะวันนี้มีมีน้องมาขอแบบว่าช่อง YouTube เย้ นี่มันจะมาตีฆ้องตรงนี้นะครับ เป็นฆ้องแบบอันใหญ่มาก มันจะได้แบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ไม่มันก็จะตีฆ้องนะครับ เพื่อจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับสาธุ สักทีหนึ่งเพราะว่าอะไรทำมาสองปีแล้วมีคนติดตามอยู่หกร้อย จ้า ก็เสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่บอกว่าที่ไหน ถ้าอยากรู้ก็ตามมานะจ๊ะ
ตลกมากก็ คือตอนนี้เอ็มลืมติดไมค์ <laughs> ก็เลยไม่มีเสียงในคลิปไม่มีเสียง แต่ว่าตอนนี้นะเอ็มกำลังจะเดินไปนะครับที่วัดอรุณนะครับ เพื่อที่จะไป ลอดแท่นพระเจ้าตาก <laughs> ตลกมากอ่ะ ทั้งคลิปนะที่ถ่ายมาก็คือไม่มีเสียงเลยนะครับ ตอนที่เดินไปก็จำได้ว่าเอ่ออากาศร้อนนะครับ <laughs> อย่างเดียวเลยอากาศร้อน แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีร้านให้เช่าชุดไทยเนี่ยแบบเยอะมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะ ให้แบบเช่าชุดไทยนะครับ แบบว่าใส่ชุดไทยแล้วก็ไปถ่ายรูปที่วัดอรุณได้เลย เพราะว่าที่วัดอรุณน่ะจะมีเจดีย์นะครับสวยงามมาก แล้วก็อ๋อคนส่วนใหญ่จะชอบเช่าชุดไทยเนาะไปถ่ายที่วัดอรุณ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีเสียงอีกแล้วจ้ะต้องพากแต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นพูดอะไรไปบ้าง <laughs> ตลกตัวเองอ่ะอ่ะเข้ามาในวัดแล้วนะทุกคนแล้วก็เดินไปเรื่อยๆน่าจะกำลังเดินไปหาแบบอ๋อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพระประธานในโบสถ์เพื่อไหว้พระประธานก่อนอย่างแรกนะครับแล้วค่อยไปไปไหว้อ๋อเอ้ยแล้วค่อยไปลอดซุ้ม <laughs> เอ้ยไม่ใช่ลอดซุ้ม ลอดแท่นบรรทมพระเจ้าตากนะครับก็กำลังเดินอยู่หาอยู่ว่าอ๋อพระประธานอยู่ที่ไหนเพราะว่าไม่ได้มานานนะครับ โมอะไรเลยเปื่อยพูดเยอะมาก <laughs> ดูดิพูดไม่หยุดเลยอ่ะ เป็นคนพูดเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ <laughs> เอายังไม่หยุดอีก ในที่สุดนะครับก็ได้เข้ามาในโบสถ์นะครับแล้วก็กราบขอพรพระประธานในโบสถ์นะครับเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็คือแบบ ใส่ชุดไทยนะเพื่อถ่ายรูปนะครับ ที่นี่ เจ ดี แต่ว่าอากาศร้อนมากถ้าออกไปถ่ายข้างนอกก็คือสวยเลยนะเพราะว่าแดดตอนนี้กำลังดีเลยนะครับ นี่มี คุณน้อง acting อยู่ ตอนนี้เอ็มก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับเพื่อเอ่อ ลอดแท่นพระเจ้าตากนะครับก็คือเขาเรียกว่าศาลาน้อยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องมาไหว้พระด้านหลังก่อนนะครับเป็นแบบพระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ที่ พระอุโบสถนี้นะครับ นี่มาขอพรก่อนนะครับแล้วค่อยไป ลอด ทุกคนอันนี้คือแท่น พระบรรทมนะครับของพระเจ้าตากนะครับเขาบอกว่าถ้าใครลอดเนี่ยก็คือเหมือนกับล้างอาถรรพ์สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะแบบว่าหลุดออกไปนะครับนี่เขาก็ต่อแถวกันเพื่อลอด เอ่อแท่นบรรทมนะครับไม่รู้ว่าลอดกี่ครั้งนะแต่ว่าลอดแค่ครั้งเดียวก็น่าจะ โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลอดเหมือนกัน ทุกคนเอ็มก็ไม่รู้ว่าลอดกี่รอบนะครับแต่ว่า เอ็มจะกำลังจะลอดอยู่ด้านหลังตรงนี้ ทำบุญกันนะครับ ทุกคน ลอดแล้ว หนึ่งรอบแต่ไม่รู้ว่าเขาให้ลอดกี่รอบทุกคน สามรอบครับสามรอบทุกคนเดี๋ยวขอไป ลอดต่อนะครับต้องสามรอบ แต่รู้สึกดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องมาต่อคิวลอดอีกสองรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาขอพรนะครับตรงพระเจ้าตากด้านนอกนะครับนี่เขาก็มีบทสวดให้ตรงนี้นะครับแล้วก็สวดเสร็จ แล้วก็มาขอพรได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเอ็มก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากลอดแท่นพระเจ้าตากมานะครับก็รู้สึกว่า ชีวิตดีขึ้น <laughs> รู้สึกเลยนะว่าชีวิตดีขึ้นก็ใครที่เอ่ออยากแบบสะเดาะเคราะห์หนุนดวงหรือว่ามีความเชื่อว่าอยากให้ชีวิตดีขึ้นแบบอุปสรรคแบบว่าต่างๆที่เราเคยมีแบบหลุดพ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะก็ลองมาลอดดูนะครับให้ลอดทั้งหมดสามครั้งนะครับเป็นว่าพอลอดครั้งแรกอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันแบบอาจจะ รู้สึกทรมานนิดนึงเพราะมันเจ็บแขนเจ็บขาอะไรเงี้ยแต่พอมันก็มันก็เหมือนคงเอ็มว่ามัน feel มันก็เหมือนอุปสรรคต่างๆอ่ะเวลาตอนเราลอดอ่ะแต่พอมันผ่านไปแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็โล่งเลยทุกคนแล้วพอลอดครบสามรอบนะรู้สึกเลยว่า feeling คือแบบชีวิตดีขึ้นไม่รู้เหมือนกันว่าคิดเองหรือเปล่าแต่คิดว่าอ๋อชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับก็แนะนำเลยนะใครอยากมานะครับก็มาได้เลยนะอย่าลืมว่าให้มาไหว้พระประธานนะครับในโบสถ์ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปลอดอ๋อแท่นพระเจ้าตากนะครับ